ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ ค่ำคืนนี้เราจะพูดถึงสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจของพระเจ้ามาโดยตลอด สิ่งที่พระองค์ทรงตั้งไว้ตั้งแต่สมัยกษัตริย์ดาวิด และยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ นั่นคือพันธสัญญา พระคัมภีร์ใน2 ซามูเอลบทที่ 7 ข้อที่ 16 บอกว่า ราชวงศ์ของเจ้าจะดำรงอยู่ต่อหน้าเราเป็นนิจ และบัลลังก์ของเจ้าจะมั่นคงเป็นนิจ ประโยคนี้ดูเหมือนคำสัญญาธรรมดา แต่จริงๆแล้วนี่คือคำประกาศของพระเจ้าว่า พระองค์จะไม่ล้มเลิกแผนการของพระองค์ที่ริเริ่มไว้กับดาวิด พระเจ้าทรงเลือกดาวิดจากในทุ่งเลี้ยงแกะ ในวันที่ไม่มีใครมองเห็นค่า พระองค์ตรัสว่า เรามองเห็นหัวใจของเขา หัวใจที่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า คือจุดเริ่มต้นของพันธสัญญา แต่พันธสัญญานี้ไม่ได้หยุดอยู่ที่ดาวิด เพราะพระเจ้าตรัสว่าราชบัลลังก์ของเขาจะดำรงอยู่เป็นนิจ และคำว่าเป็นนิจในพระคัมภีร์หมายถึงมากกว่าชั่วชีวิตหนึ่งของมนุษย์ มันคือคำมั่นสัญญาที่ข้ามรุ่นไปถึงพระเมสสิยา ผู้ซึ่งจะทรงครอบครองตลอดไป นั่นคือพระเยซูคริสต์ พระเจ้าทรงสัญญากับดาวิดว่าจะตั้งกษัตริย์องค์หนึ่งจากเชื้อสายของเขา และพระองค์จะเป็นบุตรของพระเจ้าโดยตรง สิ่งนี้คือจุดที่แผนการของพระเจ้าขยายจากราชบัลลังก์ทางโลกไปสู่อาณาจักรแห่งพระวิญญาณ เพราะตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าไม่ได้พูดเรื่องอำนาจทางการเมืองอีก แต่ทรงพูดถึงการปกครองของหัวใจ พันธสัญญากับดาวิดจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของราชวงศ์ แต่คือแบบจำลองของพระคริสต์ผู้ที่จะครอบครองบนบัลลังก์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ตลอดประวัติศาสตร์ของอิสราเอล มีทั้งกษัตริย์ที่ดีและชั่ว มีช่วงที่รุ่งเรืองและช่วงที่ล่มสลาย แต่พระสัญญานั้นไม่เคยหมดอายุ แม้อาณาจักรจะล่ม แม้ประชาชนถูกกวาดไปเป็นเชลย พระเจ้าก็ยังย้ำว่าเราจะรักษาพันธสัญญานี้ไว้ เพราะสำหรับพระองค์คำพูดไม่ใช่เพียงเสียงที่ลอยหายไป แต่คือพันธะที่ผูกไว้ด้วยความสัตย์ซื่อของพระองค์เอง และในพันธสัญญานั้นมีองค์ประกอบสำคัญคือ สิ่งแรกพระเจ้าทรงเป็นผู้ริเริ่ม ดาวิดไม่ได้เป็นฝ่ายขอ พระเจ้าเป็นฝ่ายมาหา พระองค์ตรัสก่อนว่าเราจะตั้งราชบัลลังก์ของเจ้าให้มั่นคงเป็นนิจ นี่คือสิ่งที่บอกเราว่า ความรักของพระเจ้ามาก่อนเสมอ ก่อนที่มนุษย์จะตอบสนองได้เสียอีก สิ่งที่สองคือพระเจ้าทรงเป็นผู้รักษา ไม่ว่าประชาชนจะล้ม จะพลาด หรือทำบาปต่อพระเจ้า พระองค์ก็ไม่ละทิ้งแผนการของพระองค์ พระองค์อาจลงโทษ อาจได้รับผลของการกระทำ แต่พระสัญญานั้นยังอยู่เสมอ และสุดท้าย พระเจ้าทรงกระทำให้สำเร็จ แม้กษัตริย์ในรุ่นต่อๆมาไม่รักษาทางของพระเจ้า แต่สุดท้ายพระเยซูคริสต์ก็ทรงมาจากเชื้อสายของดาวิด และพระองค์ทรงเป็นการเติมเต็มของพันธสัญญานั้นอย่างบริบูรณ์ ในสองพงศ์กษัตริย์และในพงศาวดาร เราเห็นพระเจ้าทรงอดทนต่อคนรุ่นแล้วรุ่นเล่า เพราะพระองค์ไม่ได้มองเพียงเหตุการณ์ปัจจุบัน แต่ทรงมองแผนการนิรันดร์ของพระองค์เอง และทุกครั้งที่มนุษย์พลาด พระเจ้าก็ทรงใช้ความล้มเหลวนั้นเป็นเครื่องเตือนใจว่าพระสัญญาของเรายังอยู่ ในพันธสัญญากับดาวิด พระเจ้าทรงพูดถึงบุตรของดาวิดในฐานะบุตรของพระองค์ นี่เป็นภาพเงาของพระเยซูผู้ที่จะทั้งเป็นกษัตริย์และเป็นบุตรของพระเจ้า เมื่อพระเยซูเสด็จมาบนโลก พระองค์ไม่ได้มาสร้างวังหรือเมือง แต่ทรงสร้างอาณาจักรในใจคน และนี่คือการสืบต่อพันธสัญญาเดิมในรูปแบบที่ลึกและถาวรกว่า ดังนั้นเมื่อพระเจ้าพูดกับดาวิดว่า ราชวงศ์ของเจ้าจะตั้งมั่นเป็นนิจ พระองค์ไม่ได้หมายถึงบัลลังก์ทองคำในเยรูซาเล็ม แต่หมายถึงบัลลังก์แห่งความเชื่อในใจของผู้คนที่เชื่อในพระองค์ทุกคน สำหรับเราทุกคนในวันนี้ พันธสัญญานั้นยังไม่จบ เพราะในพระเยซูคริสต์เราได้ถูกนับเข้าเป็นส่วนหนึ่งในราชวงศ์ฝ่ายวิญญาณนั้น พระคัมภีร์บอกว่าเราคือชนชาติบริสุทธิ์ เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า นั่นหมายความว่าสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้กับดาวิดไม่ได้ไกลจากเราเลย แต่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในชีวิตของเราทุกคนที่เชื่อและติดตามพระเยซู พระสัญญานี้ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเราดีพอหรือไม่ แต่มันขึ้นอยู่กับความสัตย์ซื่อของพระเจ้า และนั่นคือเหตุผลที่เราเรียกพระองค์ว่าพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ไม่เปลี่ยนใจ ไม่ละทิ้งสิ่งที่เริ่มไว้ และแน่นอนพระองค์ไม่เคยลืมว่าคุณคือส่วนหนึ่งของแผนการนั้น